ในวันที่พรรครวมไทยสร้างชาติ ก่อกำเนิดโดยผู้มีอำนาจ พร้อมนายทุนที่เติบใหญ่มา เพราะผู้มีอำนาจหนุนหลัง จึงทำให้นักการเมืองแทบทุกสายหลั่งไหลมาพักบ้านหลังนี้ แต่เมื่อการเลือกตั้งแล้วเสร็จ การเมืองไม่เป็นดังที่หวัง ผู้มีอำนาจจึงต้องลาเวทีการเมืองไป เหลือไว้แค่เพียงสส36 คน กับเงาของนายทุนผู้อยู่เบื้องหลัง เมื่อวันเวลาผ่านไป เงาของนายทุนผู้อยู่เบื้องหลังไม่ได้ดั่งใจ จำเป็นต้องเลือกข้าง และต้องควบคุมได้ ประกอบกับสสต้องเลือกที่อยู่ใหม่ จึงเกิดวลีเด็ด เป็นแค่ผู้อยู่อาศัย และไม่อบอุ่นเหมือนผู้มีอำนาจอยู่ เมื่ออำนาจหายทุนไม่มี จึงเป็นที่มาของคำว่า เละเป็นโจ๊ก ซัดกันเละอย่างที่เห็น ฝั่งนายสุชาติล่ารายชื่อสสของพรรคเกินครึ่ง เพื่อเสนอปรับรัฐมนตรีของพรรคในทุกตำแหน่ง อ้างคุณสมบัติรัฐมนตรีต้องมีความสุจริตเป็นที่ประจักษ์ ส่วนฝั่งเลขาพรรคนายเอกนัฏออกมาโต้ทันทีกำลังด่าตัวเองอยู่หรือไม่ เพราะที่เซ็นชื่อมานั้นตัวเองก็เป็นรัฐมนตรีในสังกัดพรรคด้วย พร้อม บอกโทรไปก็ไม่รับสาย ซัดมีไอ้โม่งสร้างความแตกแยกในพรรค ฝั่งนายสุชาติจึงออกมาตอบโต้ว่า เหตุที่ไม่รับสายเพราะนายเอกนัฏชวนจับมือล้มหัวหน้าพรรค ตั้งชุดสุดซอย แต่มีอีกชุดคอยตามเก็บ และนายเอกนัฏซัดกลับทันควันว่า นายสุชาติพูดทุกเรื่องโกหก ใครกันแน่ตั้งตัวเป็นนายหน้าเรียกรับผลประโยชน์ธุรกิจเถื่อนอยากได้เก้าอี้รัฐมนตรี การปรับคณะรัฐมนตรีครั้งนี้มีข่าวแว่วว่า นายสุชาติอาจคว้าตำแหน่งรัฐมนตรีอุตสาหกรรมแทนนายเอกนัฏ ส่วนกระทรวงพลังงานมีข่าวว่าปลัดกระทรวงทรัพย์อาจมานั่งแทนนายพีรพันธ์ นี่อาจเป็นช่วงเวลาสำคัญที่ได้ทั้งความสะใจและย้ำแค้นของใครบางคนหรือบางพรรค เพราะครั้งหนึ่งเคยบอกว่าดูหน้าดิฉันไว้ ดิฉันอยากจะจับมือกับคนทำรัฐประหารหรือไม่ รวมถึงการย้ำแค้นนายเอกนัฏอดีตเลขามูลนิธิมวลมหาประชาชนหรือไม่ และชัดเจนว่าการกบฏของนายสุชาติแอนด์เดอะแก๊งครั้งนี้ มีแนวโน้มย้ายไปซบพรรคโอกาสใหม่ที่มีนายทุนที่ต้องเลือกข้าง และต้องควบคุมได้อยู่เบื้องหลัง และว่าที่รัฐมนตรีกระทรวงพลังงานที่ปรากฏเป็นข่าวเป็นแกนนำในพรรคนี้ด้วย การเลือกข้างย้ายค่ายก็แค่เหล้าเก่าในขวดใหม่ สมการของอำนาจและนายทุน และนี่คือสัจธรรมของพรรครวมไทยสร้างชาติ พรรคที่ก่อกำเนิดเกิดมาเพราะผู้มีอำนาจและนายทุน และพร้อมจะดับไปพร้อมกับผู้มีอำนาจและนายทุน คุณว่าจริงไหมครับ?